ขอธรรมสวัสดีท่านสาธุชนญาติโยม ทุกคนทุกท่าน ในวันนี้ ตรงกับวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2566 เวลา 9:45 น.ขณะนี้ เรากำลังเดินทาง ไปที่ บ้านเกิดและสถานที่นิพพาน ของพระอัครสาวกเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นคือท่านพระสารีบุตร ซึ่งในสมัยพุทธกาลนั้น ท่านถือกำเนิดเกิดขึ้นที่หมู่บ้าน อุปติสสคาม ชื่อของท่าน จึงได้รับการขนานนามว่าท่านอุปติสสมานพ ในการต่อมา ได้รับประทานนาม จากองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระสารีบุตร ก็คือบุตรของนางสารีพรามณี ซึ่งเป็นแม่ของท่านพระสารีบุตร โดยในขณะนี้ทางเข้าบ้านของท่าน ในยุคสมัยปัจจุบันเราก็จะเห็น ถึง วิถีชีวิตความเปลี่ยนแปลง ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เหมือน กับในสมัยพุทธกาล โดยในสมัยพุทธกาลนั้นอาจจะมีความ รุ่งเจริญรุ่งเรืองมีความมั่งคั่งไปด้วยผู้คน เนื่องจากว่า แม่และพ่อของ อุปติสสมานพนั้นเป็น นายบ้านนะถ้าในปัจจุบันก็อาจจะเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน ดังนั้น ภาย บริเวณโดยรอบบ้านก็จะคับคั่งไปด้วยผู้คนมากหน้าหลายตา มีความเจริญรุ่งเรืองมีความคลื้นเครงมากกว่านี้แต่ในปัจจุบันเนื่องด้วยผ่านกาลเวลามา 2,000 กว่าปี ทำให้วิถีชีวิตหรือว่าความเป็นอยู่ความเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาบางสิ่งบางอย่างก็สูญหายไปบางสิ่งบางอย่างก็ถือกำเนิดเกิดขึ้นใหม่โดยสร้าง แทนที่เดิม เหมือนกับบ้านพระสารีบุตรที่เรากำลังมาขณะนี้ ก็ถือว่าเป็นบ้านที่สร้างขึ้นบนพื้นที่เดิมนะเป็นการสร้างขึ้นใหม่ โดยอยู่บนพื้นที่เดิม เนื่องจากว่าของเก่าเนี่ยก็ถูกทำลายลงถูก กาลเวลากลืนกลืนไปตามวัฏจักรของธรรมชาติดังนั้นในปัจจุบันถ้าเรามาเราก็จะเห็นนะว่า ชาวบ้านได้สร้างขึ้นมาหนึ่งหลัง เพื่อให้เป็นที่ระลึกเป็นอนุสรณ์ว่านี่เป็นบ้านของท่านพระสารีบุตรเป็นบ้านเกิดของท่านพระสารีบุตรเป็นสถานที่นิพพานของพระสารีบุตร เนื่องจากว่าเมื่อท่านได้ ออกบวชแสวงหาโมกขธรรม จนได้บรรลุซึ่งความเป็นพระอรหันต์ และได้เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระองค์ก็ เสด็จจาริกตามได้เดินตามจาริกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปยังสถานที่ต่างๆจนบั้นปลายชีวิตของท่าน เมื่อท่านรู้ว่าท่านจะละสังขารท่านจะนิพพานนะท่านก็ระลึกนึกถึงว่า ถ้า โดยปกติของพระสาวกนั้นจะต้องนิพพาน ก่อนพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงได้ อนุสรณ์คำหนึ่งว่าเอ๊ะจะไปนิพพานที่ไหนจะไปละสังขารที่ไหน นะนึกไปนึกมาก็ยังเห็นว่าเอ๊ะมีแม่ของตนเองคือพระนางสารีพรามณีนั้น นะยัง เป็นผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิคือมีความคิดเห็นผิดอยู่ นะเนื่องจากว่าลูกของนางสารีพรามณีเนี่ยได้ออกบวชทุกคนนะผู้ชาย ทั้งผู้หญิงทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย7คนนะได้ออกบวชเหมือนกันหมด นะทำให้พระนางสารีพรามณีเนี่ยเกิดมิจฉาทิฏฐินะมีความเห็นผิดนะเจอพระที่ไหนก็ด่าก็ไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่ดังนั้นท่านพระสารีบุตรนะท่านจึงได้อนุสรณ์คำนึงถึงพระนางสารีพรามณีจึงได้เดินทางมาโปรดมาแสดงธรรมแก่พระนางสารีพรามณี นะจนสุดท้ายทำให้แม่ของท่านนั้นเกิดดวงตาเห็นธรรมและได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ดังนั้นในวันนี้เราท่านทั้งหลายนะได้มาอยู่เบื้องหน้า ของสถูปของบ้านพระสารีบุตรก็ให้ตั้งจิตตั้งใจ เนื่องจากว่าท่านได้รับการ ขนานนามได้รับการแต่งตั้งจากพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเป็นเอตทัคคะในด้านของผู้ที่มีสติปัญญามากดังนั้นในวันนี้เรามาที่บ้านพระสารีบุตรมาที่สถูปของพระสารีบุตรนะก็ขอน้อมบุญน้อมอานิสงส์นี้ส่งถึงญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะให้มีสติมีปัญญาเห็นธรรมรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและถึงที่สุดถึงความพ้นทุกข์กันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร